ท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข อยู่ที่ The Master Coach Academy จิตจักรพรรดิแห่งการตื่นรู้ในมนุษย์โลกใหม่ เมื่อรุ่งอรุณแรกแห่งกาลเวลาเอ่ยทัก มนุษย์ผู้เดินทางท่ามกลางเงาและแสง ต่างเสาะหาเส้นทางกลับสู่ความจริงสูงสุดภายใต้ความโกลาหลแห่งโลกสมัยใหม่ เสียงเรียกอันแผ่วเบาจากภายในยังคงก้องกังวานชวนให้เราหยุดนิ่งอย่างลึกลงไปในห้วงหัวใจ จิตจักรพรรดิไม่ใช่เพียงผู้ปกครองโลกภายนอก แต่คือจิตอันสูงส่งที่รู้แจ้งเห็นความจริงในทุกสรรพสิ่งเหนือความสับสน เหนือการแบ่งแยกจิตนี้เปรียบประดุจแสงสว่างกลางรัตติกาลเป็นเข็มทิศนำพาวิญญาณให้ข้ามพ้นข้อจำกัดแห่งรูปรสกลิ่นเสียงและกาลเวลา ในยุคแห่งมนุษย์โลกใหม่ ยุคที่เทคโนโลยีเชื่อมจิตให้รวดเร็วราวสายฟ้า ความสะดวกสบายกลับไม่อาจทดแทนความว่างเปล่าภายใน วิญญาณหลายดวงยังคงโหยหาความสงบความลึกซึ้งและความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล การตื่นรู้จึงไม่ใช่เพียงทางเลือก หากเป็นสัญญาณปลุกให้เราลุกขึ้นก้าวข้ามเปลือกนอกกลับเข้าสู่แก่นแท้ของตน ผู้ที่บ่มเพาะจิตจนแข็งแกร่ง ย่อมแผ่กระแสแห่งปัญญาและเมตตาออกไปรอบตัวเปรียบดังคลื่นอ่อนโยนที่สั่นสะเทือนถึงสรรพชีวิต เป็นผู้นำโดยไม่ต้องอาศัยอำนาจภายนอก เป็นผู้สร้างสันติจากการรู้แจ้งในตนเอง ณ เบื้องลึกของการตื่นรู้นั้น เราพบความสงบที่ไม่หวั่นไหวต่อพายุแห่งโลก ความมั่นคงอันเกิดจากการไม่ยึดมั่นไม่กอดรัดสิ่งใด ความอิสระแท้จริงจึงเผยโฉมในห้วงจิต มนุษย์โลกใหม่จะไม่ถูกกำหนดด้วยเส้นแบ่งของเวลาชาติพันธุ์หรืออัตลักษณ์อีกต่อไปหากแต่จะเชื่อมโยงกันด้วยสายใยแห่งความรักและความเข้าใจ จิตจักรพรรดิคือผู้บุกเบิกเส้นทางแห่งสัจธรรม ทอประกายแสงแห่งอนันต์ให้ลุกโชน ให้โลกลุกโชนด้วยความหวังและความหมายอันล้ำลึก ขอให้เราทุกดวงจิตกลับมาโอบกอดตนเอง ด้วยความอ่อนโยนรู้แจ้งในธรรมชาติของการเกิดดับเห็นความงามแม้ในหยาดน้ำและปลุกจิตจักรพรรดิภายในขึ้นมา เพื่อเราจะได้เดินทางสู่ขอบฟ้าใหม่อย่างสง่างาม เราราวกับราชันผู้ตื่นจากความฝันนี่คือการปฏิวัติภายในที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การประกาศอิสรภาพจากพันธนาการทั้งปวงและการคืนบัลลังก์แห่งจักรวาลคือกับสู่วังลึกในหัวใจของเรา และเมื่อก้าวสุดท้ายแห่งการตื่นรู้มาถึงเราจะไม่เหลือสิ่งใดให้ต้องไขว่คว้าไม่ต้องเร่งรีบเดินหรือไม่แม้แต่ต้องพยายามค้นหาอีกต่อไป เพราะในห้วงลมหายใจเดียวกันนั้น เราจะได้พบกับจิตจักรพรรดิไม่ได้อยู่ไกล ไม่ใช่ภาพลวงตาหากแต่อาศัยอยู่ในทุกจังหวะชีพจรในทุกแววตาที่มองด้วยความเมตตาในทุกหยาดแสงอรุณที่ทอประกายผ่านม่านหมอก แม้ เมื่อรู้แจ้งเช่นนี้ ทุกก้าวย่างจะเป็นการเฉลิมฉลองทุกลมหายใจจะกลายเป็นบทกวี ไม่มีความกลัวไม่มีการพรากจาก มีเพียงการกลับบ้านสู่ความว่างอันสมบูรณ์ จงลุกขึ้นเถิดผู้ถือครองจิตจักรพรรดิจงโอบรับโลกใบนี้ด้วยความรักและความเข้าใจ และปล่อยให้เสียงหัวเราะของจิตวิญญาณโบยบินข้ามขอบฟ้าสู่เสรีภาพชั่วนิรันดร์นี่คือบทจบที่ไม่เคยจบบทกวีแห่งการตื่นรู้ที่จะดำเนินไปชั่วฟ้าดินสลาย